ดีค่ะเด็กๆ
อ่ะเด็กๆสวัสดีค่ะคุณครูแนทก่อนลูกพนมมือ ก้มหัวลงไปพูดกันว่าสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องการเตรียมตัวมาโรงเรียนนะคะเด็กๆเดี๋ยวโรงเรียนใกล้จะเปิดเรียนแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราควรเตรียมตัวหรือปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเราจะต้องกลับมาเรียนหนังสือนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูแนทจะให้เด็กๆหาสิ่งของ ที่จะนำมาใช้ในการมาโรงเรียนของเด็กๆนะคะ
ว้าว
เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมกันนะ
สิ่งของที่หนูนำมาโรงเรียนนะคะลูกเวลาเรามาโรงเรียนเดินทางมาเราจะพบสิ่งของที่ใช้เป็นการส่วนตัวอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคุณเนทกันนะคะ
สิ่งแรกคือ
วิ
กระเป๋าดินสอค่ะเด็ก
อะไรคะ อะไรคะลูก
ๆใครตอบได้บ้าง
แป๊บหนึ่งนะคุณปิ่นเปิดไมค์เด็กๆก่อนนะคะอ่ะเด็กๆเปิดไมค์ตอบได้เลยสิ่งที่คุณแนทถืออยู่คือ
เด็กน้ำค่ะ
อะไรคะเด็กๆ
คุณแนทเฉลยหน่อยก็ได้ค่ะเปิด
กระติกน้ำค่ะเนทหนูไม่มีกระเป๋า
กระเป๋า กระเป๋า ค่ะ
กระเป๋าดินสอ
กระเป๋า
กระเป๋า ดินสอค่ะ
คือกระเป๋า
คุณเนทหนูไม่มีกระเป๋าอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ
กระเป๋าหรือเปล่า
อ่ะเด็กๆมีกระเป๋าดินสอไปแล้วนะคะต่อไป เอ๊ะเรามีอะไรอีกนะที่ใช้คู่กับดินสอ อะไรคะ
อะไร
ตอนนี้จ้ะเรียค่ะ
อ่าของ
สีแบบนี้เด็กๆมีทุกคนไหมคะคุณเล็กขา
เราครับคุณครู
มีค่ะ
เด็กๆมีทุกคนไหมคะทางโรงเรียนได้แจกให้มีไหมเอ่ยไหนใครมีโชว์ให้คุณแม่ดู
ครับ
มีไหมคะ
หน่อย
ไป
ใส่กล่องไว้น่ะสีนี่ไง
แม่ไม่เอาหรอกคุณ
น่าเก่งมากเลย
เป็นอะไรก็นี่ไงก็คุณครูให้มาแล้วมาแกะใส่กล่องไว้นี่ไง
อ่ะชูชูโชว์เลยค่ะลูก
ไหนใครมีโชว์ให้ ให้คุณแม่ดูหน่อยนะ
มาเร็ว
อ่า
โชว์เลยค่ะ
อ่าชิ้นต่อ
ตัวไม่ได้
ชิ้นต่อไปคือ อะไรคะเด็กๆ
กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่อยู่ทิชชู
เราต้องพกมาโรงเรียนด้วยนะคะ
่
เพื่อเอาไว้เช็ดมือหรือเอาไว้ทำความสะอาด และที่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คืออะไรคะเด็กๆ
กระติกน้ำค่ะน้ำค่ะ
ค่ะติกน้ำใช่แล้วเป็นของใช้ส่วนตัว เราจะไม่ไปทานน้ำหรือดื่มน้ำร่วมกับผู้อื่นนะคะ
ติกน้ำเก่าๆหนูก็มีค่ะแต่ทิ้งไปแล้วค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน เวลาเราใส่แมสมาโรงเรียน แล้วเราก็ต้องมี อะไรคะ แมสสำรองมาติดกระเป๋าไว้นะคะ เพื่อเราจะได้เปลี่ยนแมส
หน้ากากอนามัย
อ่าหน้ากากอนามัยใช่แล้ว เด็กๆต้องพกสำรองมาสัก หนึ่งชิ้นหรือสองชิ้นนะคะ อ่า อะไรคะ
เจลแอลกอฮอล์
อ่าเจลแอลกอฮอล์เด็กๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
ล้างมือ
เมื่อเราจะมาโรงเรียนเราต้องพกเจลแอลกอฮอล์เพื่อใช้ในการ ล้างมือ หรือทำความสะอาดนะคะ ถ้าใครไม่มีกระดาษทิชชู่แห้ง เราก็สามารถพก กระดาษทิชชู่เปียกมาได้นะ ได้แล้วค่ะ อ่า อันนี้คือ
นม
อ่าใช่แล้วนม เด็กๆสามารถพกนมมาโรงเรียนเพื่อเอาไว้ดื่มตอน บ่ายได้นะคะ
ครับ บัตร นมปัง
ขนม เด็กๆพกขนมปังมาเอามาทานคู่กับนมนะคะ
ขนม แม่บอกเราของหมูเคี้ยวไม่ได้ ห้อง
หนึ่งชิ้นคือ อะไรเอ่ย
เกง
อะไรคะ
กางเกง
เสื้อผ้าสำรองอีกหนึ่งชุด ถ้าเราเกิดปัสสาวะหรืออุจจาระ เราก็ต้อง เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เด็กๆเด็กๆพกเสื้อผ้าสำรองมาด้วยนะคะหนึ่งชุดนะ อ่า ไหนใครสามารถบอกครูแนทได้บ้างว่า ถ้าเราจะต้องกลับมาโรงเรียนสิ่งของอะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมมาโรงเรียนคะเด็กๆ อ่าไหนใครจะตอบยกมือขึ้นค่ะ
เจลแอลกอฮอล์
อ่าไหนใครจะตอบ อ่าน้องอันนาสองทับสองเปิดไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนาจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะ
เตรียมสีค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนคนต่อไปดีกว่าไหนใครจะตอบยกมือขึ้นค่ะ นะ อ่ะวิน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 สองทับสามเปิดไมค์ค่ะ วินจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างครับ
มันจะ เตรียมเจลแอลกอฮอล์ครับ
อ่าเก่งมากค่ะ ใครจะตอบคนต่อไป อ่ะไอเดียสองทับหนึ่ง เปิดไมค์ค่ะ
เอากากินะ
กติกนะ
นี่นี่ สวัสดีใช่ค่ะ
ต่อไป อะไร ไอโฟนสองทับสองเปิดไมค์ค่ะ ไอโฟน จะต้องเตรียมอะไรมาบ้างครับ
เตรียมกระติกน้ำมาครับ
อ่า
กล่องกระจก กระเป๋าครับ
อ่าเก่งมากเลยครับ ไหนใครจะตอบอีกยกมือขึ้นค่ะ
โอเค
อ่าน้องเพลง
กระดาษเช็ดชู่
มาตอบพี่เจดัง
กระดาษเช็ดชู่ค่ะ
อ่ากระดาษทิชชู่ได้ทั้งเปียกและก็ได้ทั้งแห้งเลยใช่ไหมคะ
กระดาษเช็ดชู่
อ่าค่ะเก่งมากค่ะ ไหนใครจะตอบครูนัทอีกว่าต้องเตรียมอะไรมาโรงเรียนบ้าง อ่ะเอพิลสองทับสามค่ะ เอพิลต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะ
กบหลายยิงสอง
อ่ากบเหลาดินสอมีอะไรอีกไหมคะ
ไม้บรรทัด
อ่าไม้บรรทัด มีอย่างอื่นอีกไหม
แหม
อ่าไม่มีเก่งมาก
ครับ เสื้อผ้าสำรองครับ
น้ำปั่น
น้ำปั่น
น้ำปั่นเปิดไมค์หน่อยครับ
เสื้อผ้าสำรองครับ
อ่า เสื้อผ้าสำรองเตรียมมาหนึ่งชุดนะคะ
ครับ
สองสามสี่ห้าหกชื่ออะไรวะเนี่ย
อ่า ไหนใครจะตอบคุณครูนัทอีกบ้าง
ยกมือกันดิ
ส้มครับ
อะไรนะครับ อ่า ช้อนส้อม
ช้อนส้อมด้วย
ใครจะตอบอีก
จ้าฟังครับ
อ่า ไหนคุณครูแนทขอดู กระติกน้ำของเด็กๆหน่อยสิคะเด็กๆไปหากระติกน้ำมาให้คุณครูแนทดูหน่อยเร็ว ไหนดูซิว่าเด็กๆจะเตรียมไหม
คุณมีแต่อันใหญ่ค่ะ
ได้ค่ะ อันเล็กหรืออันใหญ่ก็ได้เด็กๆ ขอดูหน่อยสิคะว่าเราจะ ได้มาโรงเรียนกันหรือเปล่าเนี่ย เด็กๆ มีการเตรียมความพร้อมหรือเปล่านะ ไหนดูซิกระติกน้ำของเด็กๆเป็นยังไงจะเหมือนกับที่คุณแนทมีไหมคะ
อ่า ใครได้มาแล้วชูให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ
ได้แล้วค่ะ
มากเลย
จะ ครูครูครับ วันนี้เรียนอะไร ครูคะหนูได้แล้วค่ะ
ไปได้แล้ว
อ่าใครได้แล้วชูขึ้นมา
ชูให้ดูหน่อยชูให้คุณครูกับเพื่อนๆดูด้วยค่ะขอดูหน่อยนะ โอ้
โอ้โห
ย
ได้กันมาหลายคนแล้วค่ะคุณหมวย
หลายคนมีกระติกน้ำเลย แสดงว่าเด็กๆเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เลื่อนอยู่นั่น
อ่า ชิ้นต่อไปดีกว่า อ่าไหนเด็กๆไปหยิบสเปรย์เจลแอลกอฮอล์ มาให้คุณครูนะดูซิว่าเด็กๆมีความพร้อมไหม เด็กๆไปหาเจลแอลกอฮอล์มาเลยค่ะ
จำได้ไหมคุณแอป เปิดให้ดูไปแล้วสเปรย์แอลกอฮอล์หน้าตาเป็นแบบไหน ดูซิเด็กๆจะไปหาเอาได้หรือเปล่าว่าสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ย ยังไงกันบ้างขอดูหน่อยนะใครได้แล้ว ชูให้ดูได้เลยนะคะว่ามีแล้ว อ่าชูให้เพื่อนๆดูด้วย โอ้โห มีหลายแบบเลยบางคนก็พกแบบเป็นขวดกลมๆของบางคนก็เป็นขวดแบนๆ
ก็มีแขวนคอด้วยค่ะคุณครูหมวย
โอ้โห เด็กๆเตรียมพร้อมดีมากเลยค่ะมีกระบอกน้ำแล้วสเปรย์แอลกอฮอล์ก็มี
อ่ะชิ้นต่อไป เราไปหา หน้ากากอนามัยค่ะเด็กๆ เด็กๆไปหาหน้ากากอนามัยมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูหน่อยนะคะ อ่าไหนใครได้แล้วชูให้ดูหน่อยนะ
ยังไม่ได้เลยอะค่ะ
ยังไม่ได้ไปหาก่อนนะคะ ส่วนมากเด็ก
คุณครูคะ
ค่ะ
หนูยังไม่ได้เลยอะค่ะ
อ่ะไม่ได้เดี๋ยวรอค่ะคุณครูรอค่ะเพื่อนๆก็รอค่ะใครยังไม่มีเดี๋ยวเรารอค่ะ ไหนขอดูหน่อยว่าเด็กๆมีหรือเปล่าหน้ากากอนามัยเนี่ยเพราะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ต้องใส่เลยนะคะหน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเรานะคะเด็กๆ
ได้แล้วค่ะครู
โอเคค่ะเก่งมากค่ะ โอ้โหหน้ากากอนามัยของเด็กๆเลย
หนูได้แล้วค่ะ
ของบางคนก็มีลวดลายสวยงามด้วย โอ้ยลายสไปเดอร์แมนก็มี
อ่าเดี๋ยวเรา
อ่าเด็กๆค่ะ เด็กๆมีหน้ากากอนามัยกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมวิธีการใส่เราต้องใส่แบบไหน เอาหน้ากากอนามัยไปปิดตาใช่ไหมคะ ไม่ใช่
ใช่ค่ะ ปิดปากค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะเก่งมากหน้ากากอนามัยเราไม่ได้เอาไว้ปิดตานะคะวิธีการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยเราจะต้อง ปิดที่จมูกแล้วก็ปิดที่ปากนะคะโดยจะมีสายคล้องอ่ามีสายคล้องสองเส้นอ่ะเดี๋ยวครูแนทจะใส่ให้เด็กๆดูนะคะเราก็
หรือว่าไม่มีก็ได้ค่ะครู
ค่ะ
อ่า เราจะเอาสายคล้องนะคะคล้องไปที่หูทั้งสองข้าง
เรา อ่าเด็กๆต้องใส่คล้องหูให้เรียบร้อยนะแล้วก็ใช้มือ
อีกหนึ่งมือ จับ
จับขยับ
ที่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะดึง หน้ากากอนามัยให้ลงมาถึง ปลายคางเสร็จแล้วใช้มือ บีบ หน้ากากอนามัยให้แนบชิดกับ จมูกนะคะ อย่าให้มี รูตรงนี้นะ อ่าเด็กๆต้องดึงหน้ากากอนามัยลงมาใช้มือบีบให้ ให้หน้ากากอนามัยแนบชิดกับ จมูก อ่าเป็นการใส่หน้ากากอนามัยที่ ถูกต้องนะคะเด็กๆ
อ่าไหนเด็กๆลองใส่ให้ดูหน่อย
ก็จะมีที่หายใจเราจะออกหายใจตรงข้างบนได้ค่ะ
นะ อ่าใช่ค่ะไหนขอดูหน่อยเด็กๆใส่ให้ดูหน่อยค่ะ ไหนดูซิเด็กๆใส่กันเป็นหรือเปล่านะคะ หน่วยคิดว่าเด็กๆอยู่อนุบาลสองแล้วต้องใส่กันได้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ
โอ้
แต่ถ้าบางคนยังไม่มีหน้ากากอนามัยก็ไม่เป็นไรนะคะดูครูแนทไปก่อนได้ แต่คนไหนที่มีแล้วอ่าลองใส่ดูเลยนะคะ ว่าเราจะต้องใส่แบบไหนนะคะ
อ่าวันนี้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไป ก่อนที่เราจะมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆ คือสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวที่เราจะต้องนำมาโรงเรียน เช่น กระเป๋าดินสอ กระดาษทิชชู่ หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ กระติกน้ำ เสื้อผ้า นม แล้วก็ขนมที่เด็กๆจะต้องเตรียมมาโรงเรียนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ อะไรคะเด็กๆ
ที่นอน
อ่าที่นอนค่ะ
ที่นอนค่ะ
เด็กๆจะต้องนำมาโรงเรียนทุกวัน และเราจะนำที่นอนกลับไปซักทุกวันศุกร์นะคะ เพื่อเอาไปทำความสะอาดนั่นเองอ่า เด็กๆพร้อมที่จะมาโรงเรียนกันไหมคะ ไหนใครพร้อมที่จะมาโรงเรียนยกมือขึ้นหน่อย โอ้เด็กๆพร้อมที่จะมาโรงเรียนกันมากเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันที่โรงเรียนดีไหมคะเด็กๆ ใครที่ต้องมาโรงเรียน
ดีครับ ดีค่ะ
อ่ะนี้นะคะครูแนทกับครูหมวยจะไปแล้วนะคะ
กัน
เด็กๆค่ะอ่ะเด็กๆพนมมือขอบคุณค่ะ คุณครูก่อนค่ะ นักเรียนเตรียมเคารพ
ความเคารพ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณครูแนท
ค่ะขอบคุณนะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะ
มาเจอกันอีกแล้วนะคะ อ่า เด็กๆหยิบหนังสือเล่มร่องรอยขึ้นมา
ทำแล้วค่ะ
หยิบแล้วเก่งมากเลยค่ะ
โอ้โห ตบมือหน่อยค่ะ
โอ้คุณปินปรบให้ด้วยเนี่ย
สุดยอดมากเลยเยี่ยมมากเลยค่ะ โอ้รู้จักหน้าที่
ก็เหยียบแล้วเหมือนกันค่ะ
ยอดมากเลยลูก
แล้วเด็กๆทำ
อ่า
ครูขานะคุณครูบอกว่าเรียนนะคะ
หน้าอะไรแล้วคะ ค่ะเมื่อวานทำถึงหน้าอะไรคะบอกคุณ
ค่ะ อ่า เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ตอบคนไหนตอบคุณครูแป้งได้บ้างเลย
สิบหกค่ะ หน้าสิบสองหก
อะไรนะคะ
หน้าสิบสองหกค่ะ
ใช่นะ
สิบสองหกโอ๊ยอะไร
สิบสอง หก ใช่ไหมนะสิบสอง
เลขอะไรนะ
หน้าสิบสองหก
หกอะไรลูก
หน้าอะไรคะ
อะไรคะลูก
สองหก
หน้ายี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบสองยี่สิบหก
อ่า
มาเยอะ
ปิ่นค่ะ
ต้องเปิดต่อจากหน้าเมื่อวานเลย
ในคุณปิ่นบอกว่าเรียนไม่ใช่เหรอคะเมื่อกี้จะเอกกันเฉยเลยค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้
สวัสดีพี่ต๊
ค่ะ
เด็ก
อด
ค่ะอ่ะเด็กๆเปิดเลยค่ะลูก
ใช่ค่ะอาเปิดหน้าต่อไปลูกหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเองต่อจากหน้าเมื่อวานใช่ไหมคะ อ่าคนไหนเปิดเจอแล้วยกมือให้คุณครูแป้งเห็นหน่อยว่าคนไหนพร้อมแล้วบ้าง
ว้าว
โอ้ดูซิ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมไหมเอ่ยเอาส่งสัญญาณเลยค่ะพร้อมไหมลูก
พร้อมไหมคะ
โอเค โอ้โหพร้อมทุกคนแล้วนะคะอ่าหน้านี้วันนี้นะคะมีงานแค่หนึ่งหน้าเท่านั้นเองนะคะหนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ อ่าหน้านี้เขาบอกว่าเขาจะให้เด็กๆขีดกากบาททับตัวเรื่องของภาพนะคะเครื่องดูดฝุ่นที่แตกต่างจากภาพอื่นอุ้ย โอ้โหทีนี้
มีเยอะแยะเลยค่ะครูแป้ง
เด็กๆใช่โอ้โหหลากหลายสีลายตามากเลยเขาจะให้เด็กๆสังเกตนะว่าภาพไหนที่แตกต่างจากพวกเลยดูสิอ่าดูข้อที่หนึ่งก่อนลูกอ่าข้อแรกคือเครื่องซักผ้าสีอะไรคะเนี่ย
อุ๊ยใช่เหรอคะ
สีอะไรเอ่ยอ๋อขอโทษลูกเครื่องดูดฝุ่นสีอะไร
เครื่องดูดฝุ่นค่ะเนี่ยครูแป้งเล่นมุกอีกแล้ว
เล่นมุกอีกแล้ว มันเป็น
สีน้ำเงินค่ะ
มุกอีกแล้ว
ตลก น้ำเงิน
อะไรคะ
สีอะไรคะลูก
เงินค่ะ
สีอะไรไหนมองดีๆ
ไม่ได้ยินเลยสีอะไร
คะ
สีน้ำเงินค่ะ
ใช่ไหมคะสีน้ำเงินใช่ไหมคะคุณแป้งค่ะ
อ่าค่ะใช่
ใช่ค่ะ
สีมันจะมองสีสีม่วงออกน้ำเงินน้ำเงินคำคลามมาลูกใช่ไหม
ปิ่นมองว่าสีม่วงนะ ใช่ไหมคะครูปิ่นขอให้เป็นสี
เสร็จแล้วครับ
อ่าค่ะ
ค่ะ สีม่วง
อ่าดูสิคะดูสิภาพไหนแตกต่างจากภาพอื่นดูสิข้อ A ข้อ B
ก็ดี
หรือข้อ D ลูก ข้อไหน
ก็ดี
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถามทีละคนดีกว่า
ค่ะ
อุ๊ย
อ่าเดี๋ยวถามทีละคนเล่นเกมไปเลยค่ะดีไหมคะเราจะสุ่มก่อนนะเอาคนไหนดีนะ
เล่นเกมอีกแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเปิดนะใครเปิดปุ๊บคุณครูแป้งกับคุณครูปิ่นข้ามเลยนะคะ
อย่าเพิ่งเปิดไมค์นะ ข้ามไปเลยค่ะอ่าเอาห้องหนึ่งก่อนห้องหนึ่งก่อนอ่าห้องสองทับหนึ่ง
ขอ อ่าใครนั่งน่ารักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใครนั่งน่ารักเนาะวันนี้ใครยังไม่ได้เรียก
อ่า น้องติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรนะเดี๋ยวดูก่อนนะคุณครูแป้ง
ขอเป็นคนที่ยังไม่ได้เรียกนะคะลูก
ใช่ค่ะเดี๋ยวหาก่อนห้องสองทับหนึ่ง
อ๋อน้องตั
อ่าน้องตังเปิดไมค์
ง
ค่ะหนูขอไปเข้าหนูขอไปหนูขอไปกินน้ำก่อนนะคะ
อาเชิญค่ะโบเน่เชิญค่ะลูก
อ๋อได้ค่ะลูกได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะลูก อ้าวน้องตังเปิดไมค์หน่อย
อ่ะ
อัน
ค่ะ
อ่ะตังเปิด
นี้
ไปกินน้ำก่อนได้ไหมคะ
แล้ว
เดี๋ยว
น้องตังน้องตังลูก
น้องตัง
อันนี้ไม่
ข้อ
อ่าน้องตังครับ
เหมือน
ข้อที่หนึ่ง
หนึ่งข้อหนึ่งนะลูก
นะครับ
ก็ A B C หรือว่า D เอ่ยดูสิ
อันนี้ไม่เหมือน
ข้ออะไรสี
สังเกตดี
ข้อซี
โอ้
เยี่ยมยอดมากๆเลยเพราะอะไรคะลูกเพราะอะไรถึงแตกต่างจากอันอื่นเอ่ยน้องตังครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไร
มีอะไร
ไม่มีล้อ
อ่า
ไม่มี
เยี่ยมยอดมากๆอ่ะเพื่อนๆกาข้อ
เยี่ยมยอด
C เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่าขอบคุณนะคะน้องตังน่ารัก
ตาตรงไหน
ปิดไมค์ให้คุณครูปิ่นด้วยค่ะ
มากๆเลยลูก เยี่ยมยอดเลยลูกโอ้ข้อต่อไปค่ะ
โอ้ข้อที่สองค่ะ
อ่าข้อที่สองเครื่องดูดฝุ่นข้อที่สองค่ะ
ยังไม่ตอบนะยังไม่ตอบนะคะ
อ่ายังไม่ต่อนะคะเครื่องดูดฝุ่นสีชมพูนะอาจจะถามแล้วนะ
สองทับสอ
สองทับสองมาเล่นเกมกันดีกว่า
ง เอ
เอ้เดี๋ยวหาก่อนเอาใครดีนะ
เอาเป็น ตะการตา
อ่าน้องตะการตาเปิดไมค์เลยค่ะข้อ
ตะการตาจ๋า
อ่าดูสิลูกข้อไหนแตกต่างจากภาพอื่นจากข้ออื่นลูก A B C หรือว่า D เอ่ยสังเกตดีๆนะ อะไรนะดูสิลูกสังเกตดีๆนะ ตอบ A B C หรือว่า D ลูก
บี
อุ๊ยตะการตามอง
ดูไหมดูไหมดูดีๆลูก
A B
B C D สังเกตที่ซ้ายที่ล้อที่หู
C หรือ D คะ อุ๊ยครูแป้ง
เอค่ะ
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยใครตอบ
เอค่ะ
อะไรคะ A
อ่า
ค่ะ
เพราะอะไรถึงเป็น A ลูกเพราะอะไรเอ่ย เพราะอะไรคะ
เพราะลายหายค่ะ
ลายใช่ไหมใช่ลายใช่
อ๋อลายหายไปถูกต้องลูกอาตบมือให้น้อง
ค่ะเยี่ย
บี
ม
ครับคุณครู
อ่ะเพื่อนๆกาข้อ A เลยค่ะเยี่ยมยอดที่สุดเลยขอบคุณนะคะน้องตะการตา ต่อไปข้อสามค่ะอ่าเครื่องดูดฝุ่นสีฟ้านั่นเองเอ๊ะจะเป็นใครดีนะสองทับสามอ่าคุณครูปิ่นเลือกดีกว่าเอาใครดีนะ
สองทับสา ม สองทับสามหรอคะ มา
ดูซิผู้โชคดีคนที่สาม
ขอคนที่ว่าคุณปิ่นยังไม่ได้เรียกนะคะคีตา
อ่าน้องคีตาเปิดไมค์เลยลูกอ่าน้องคีตาขาข้อ A B C หรือ
C
D ลูก อันไหนเอ่ยเครื่องดูดฝุ่นอันไหนคะที่แตกต่างจากอันอื่นเลยลูกสังเกตดีๆนะ อันไหน
เอค่ะ
โอ้ยใช่เหรอ
A B C
C
หรือ D คะ
D ลูก คุณครูแป้งเห็นแล้วนะว่าอันไหนหายไปแอ
อะไรคะ
อะไรคะลูก
บีค่ะ
D ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากอะไรหายไปคะอะไรหายไปลูก
รู้จักไหม
รู้จักไหม
หัวเอาไว้ดูดฝุ่นมันหาย
อ๋อที่เอา
อ๋อ
ค่ะ
ไว้ดู
ไม่ถูกโอเคขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยลูกเก่งมากเลยลูก
โอ้แสดงว่าบ้านเด็กๆทุกคนมีเครื่องดูดฝุ่นแน่ๆเลย
อ่ากาข้อดีลงไปเลยค่ะโอ้โห
สุดท้ายช่วยกันเลยไหมคะ
สุดท้ายอ่าข้อสุดท้ายเฉลยพร้อมๆกันเลยอ่าดูสิ
โอ้
ต่อไปข้อที่สี่เด็กๆคิดว่าเป็นข้อ A B C หรือ D ลูก
เปิดไมค์ตอบเองเลยค่ะ
อ่าตอบเลยอะไรนะคะ
เปิดได้ทุกคนเลย
บีค่ะ
ซีค่ะ มีใครพูดนอกเหนือจากนี้ไหม
อ่าดูซิอะไรหายไปอะไรหายไป
บีครับ บีครับคุณครู
อ่าข้อ C อะไรหายไปลูก
หายค่ะ บีครับบีครับบี
อะไรหายไปคะ อะไรหายไปลูก
อ๋อนะอันดาบอกว่าอะไรลูก อะไรนะคะ
ที่ถือมันหาย
ที่ถือ
อ๋อ โอ้
ที่ถือมันหายไปไหน
ใช่แล้วถูกต้องลูกขอบคุณนะคะทุกคนอ่ะตอบข้อ
อ่า
C นั่นเองค่ะกากบาทข้อ C เลยลูก โอ้โหตบมือให้ตัวเองทุกคนเลยเยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะเยี่ยมมากๆเลยวันนี้มีแค่หนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ อ้าวหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้โอ้โหทำงานไปหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ
มีงานคุณครูการใช่ไหมคะ
ใช่ด้วยค่ะอย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วระบายสีด้วยนะคะ
ละบายสี ของครูการนะลูกนะ
ทำแล้วถ่ายส่งลงในอัลบั้มของเองเลยนะคะ โอเคไหมคะ เอาสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วโอ้โห
<laughs> ขอบคุณค่ะด้วยลูก
ขอบคุณนะคะ
พนมมือ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพนมมือค่ะ อ่าคุณครูแป้งจะไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆอ่านักเรียนเตรียมเคารพ
ขอบคุณค่ะก่อนก้มหัวลงไป เงยหน้าพูดขึ้นมาว่า
ขอบคุณ ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ลูก